งุนงานงุนงานหนูที่ใช่พี่อุ๋มอิ่มป่ะไปดูดิไปดูดิไปดูที่รั้วเนี่ยที่รั้วนี่พาเพลินห้องเช่าห้องเช่า ห้อง ไปพี่อุ๋งอิงมาหรือเปล่ามาดูดิ ไปดูดินู่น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 ใช่ป่ะพี่อุ๋งอิงหรือเปล่า พี่อุ๋งอิงคือน้องที่เช่าบ้านเขาจะมาย่องแย่งย่องแย่งอยู่กับพาเพลินตลอดค่ะแล้วเมื่อกี้ก็เกอร์มีคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาแต่ไม่ใช่พี่อุ๋งอิง เกอร์เดินคอตก เนี่ยรู้จักทุกคน
นี่รู้จักไหมเนี่ย
รู้จักไปหมด นะนั่งลงดีๆ อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเดินงุนงานงุนงานรู้ป่ะคะดูดิโอ้ยลูกสาวสวยไปหาป๊าก่อนไปหาป๊าโชว์แม่ก่อนเดี๋ยวคำสั่งแม่ไปหาป๊าก่อนเร็วเร็วลุกไปหาป๊าให้แม่ก่อนไปหาดีๆขึ้นไปหาป๊าที่โต๊ะเลย ไปหาป๊าที่โต๊ะเลยอึบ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 ขึ้นก่อน แล้วยังไงอีกรักด้วยรักด้วยให้เขาหอมซ้ายหอมขวาด้วย เร็วๆให้เขากอดอ่อนอ่อนอ่อนหน่อยอ่อนอ่อนหน่อย
เดี๋ยวนี้หันมานี้
อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง
มาข้างหนึ่งรักก่อนรักก่อน
โอ้ยรักดีๆอยากดียัง โอ้ <laughs> มานี่เดินมาทางนี้
ไปหาแม่ไปหาแม่ทางนู้นไปทางแม่
เดินมาทางนี้ มาหาแม่ทางนี้ <laughs> อ้าวมะเหมี่ยวติดใจ มันหอมใช่ไหม เพราะว่าหมาสัมผัสรสชาติที่กลิ่นนะคะอันไหนกลิ่นดีหมาก็จะชอบนะ จำไม่ได้ว่าเคยให้พาเพลินกินชมพู่มะเหมี่ยวหรือยัง เนี่ย เคยกินยังคะ <laughs> ผลไม้แม่โอชอบมากอันนี้คือ พี่เขยแม่โอเขา เอามาฝากค่ะ อ่ะ อันนี้สตรอเบอรี่ คือชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยเป็นผลไม้ที่โปรดมากอร่อยมากมันจะหอมหอม แม่อุตส่าห์เสียสละให้นะ แต่ขออภัยคลิปตรงนี้ดังมากเดี๋ยวเปลี่ยนไปถ่ายที่อื่นก่อนไปเลยสตรอเบอรี่ชมพู่ธรรมดาชมพู่มะเหมี่ยว กินเป็นหมดอ่ะ ก็ต้องเลือกนิดนึงเนาะผลไม้อะเนาะไม่ได้ให้ทุกอย่างนะ ดูด้วยนะอันไหนหมากินได้ไม่กินได้นะคะหมาไม่ได้กินได้ทุกอย่างนะ นี่คือมานอนรอป๊าไม่อยู่เห็นไหมป๊าขึ้นไป เข้าห้องน้ำซึ่งก็เหมือนกันกับเวลาถ้าแม่โอ๋อะยังไม่ลงมาก็จะมานอนอยู่ตรงนี้ ทำไมอะมันร้อนพัดลมก็ไม่มีอะตรงเนี้ย ฮะเดี๋ยวแม่เอาพัดลมมาตั้งให้งั้นน่ะ ไม่ต้องช่วยลงไปอยู่ข้างล่างกับแม่ไม่มีใครอยู่เฝ้าบ้านเร็ว มา น่ะ แทรกเข้าไป ยังไม่ถึงเวลาเข้าบ้านป้าเขาเป่านี่ก่อนเป่าฝุ่นก่อนไป ลงอยู่กับแม่ข้างล่างนี่ไม่มีใครเฝ้าข้างล่าง เฮ้ยจะอยู่แต่ในห้องไม่ได้ลูกไป นี่บ้านบ้านลูกนี่คือบ้าน ไป ไปดูสิ นั่งเฝ้าบ้านเฝ้าอะไรก่อน แบบนี้ก็ต้องจัดน้ำซุปเย็นๆนะคะ เนี่ยเหมือนบะหมี่เย็นนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปเย็นๆนะ ซุปผักรวมด้วยบวกด้วยสตรอเบอรี่ฟรีซแข็ง มา มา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  ไม่รู้ทำถูกไหม แต่ก็อยากให้ลูกกินเย็นๆนะคะ ไม่ต้องเลียนแบบนะ เผื่อจะผิดหลักโภชนาการ ของคนอื่นเขา จะบอกว่าของคนอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ ต้องใช้คำว่า เผื่อจะไม่ถูกหลักโภชนาการของความเป็นสากลว่าให้กินอะไรแบบนี้อาจจะขี้แตกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ต้องลอกเลียนแบบนะ คืออยากให้กินเย็นๆ แต่ก็อยากให้กินน้ำให้หมด เพราะว่าพาเพลินกินน้ำน้อยก็เลยใส่ผงผักลงไปด้วย อ่ะ ไป หลังจากไลฟ์สดเสร็จไปนะ ก็แม่ให้คาบตุ๊กตาเอง อันนี้ไม่โทษลูกนะคะ แต่ว่าคุณจ่อยตัดกล้องไลฟ์สดไปแล้วก็ยังไม่เลิกแทะอยู่ ขอเก็บก่อนได้ไหม แม่เก็บได้ไหม พอแล้วไหนดูดิ ดูดิ ดูดิเลือดออกฟันยัง พอเหอะ ครึ่งชั่วโมงละ ไม่สนใจเลย อ่ะงั้นก็แท้ไปแม่ลงไปกินข้าวก่อน คนรักสัตว์ <laughs> เป็นคนรักสัตว์ <laughs> ไปซันนี่ทำอย่างนี้อะซันนี่ได้กลิ่นพาเพลิน ได้กลิ่นพาเพลินเนี่ย บังคับขู่เข็นหมาให้ถ่ายคลิป ได้กลิ่นพาเพลินนะ ได้ปะนี่ เป็นคนรักสัตว์ <laughs> เป็นคนรักสัตว์ ไปซันนี่ทำอย่างนี้อะซันนี่ได้กลิ่นพาเพลิน ได้กลิ่นพาเพลินเนี่ย บังคับขู่เข็นหมาให้ถ่ายคลิป ได้กลิ่นพาเพลินนะ ได้ปะนี่อ๋อ นอนเวรกันนะ เข้าใจป่ะ เนี่ย ป๊าและลูก และน้องหมานะ ไม่ต้องไปคาบขนมมาให้ป๊านะ เข้าใจป่ะคะ นอนเวรแล้วนะ รู้เปล่า แม่กลับมาจากกินก๋วยเตี๋ยว ร้านเพื่อน แล้วก็กลับมาจากเล่นกับหมาเพื่อนเมื่อกี้นี้ <laughs> กลับมาหาลูก กลับมาหาลูกแม่กับป๊า นอนเวรไปให้ขนมแล้วเรียบร้อยด้วย ไม่ต้องทำตาโยกย้ายใส่ไปมา เข้าใจ ไป นอน ไป ลุกไปกินข้าว ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา มา ลุก มามัดก้น เร็ว เร็ว บิดขี้เกียจก่อนด้วย บิดขี้เกียจ เดี๋ยวมัดก้นให้ ไปสิคะ เอาอะไรลง มา เดี๋ยวแม่ต้องขึ้นมาเก็บซากอารยธรรมที่หนูทำไว้เนี่ย อ่ะ ไม่ดึบ ไม่ดึบ แหม เนี่ย เกลื่อนห้องไปหมด ไปเลย ไปเลย ลงไปเชิญ อ่ะไปกินข้าวกับป๊า โอเค ป๊าเขาให้แล้วจะอะไรอีกเอาไปนอนนะอ่ะกินน้ำกินน้ำเอากินเยอะๆกินเยอะๆพรุ่งนี้ งดน้ำเหมือนกัน งดน้ำ4 ชั่วโมงงดอาหาร8 ชั่วโมง ฮะ ไม่ใช่ออกจากบ้าน8 โมงโรงพยาบาลเขาเปิด9 โมง ออกจากบ้าน8:30ก็ได้ให้ไปถึงนั่น9 โมงไม่ต้องไปวนเวียนอยู่หน้าคลังเอามือบางไม่มีมารยาทถ่ายรูปอยู่ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ก็ส่วนมา อ่ะ เสร็จ เสร็จ เอาสิเอาสิไงสู้เปล่า เอาเปล่ามา สู้เปล่านี่ ยังไง โธ่ อยากอะโนอย่าเนียนอย่าเนียน เนียนเนียน อ่ะไม่ก็นอนไป อย่ามาเนียนเออาจจะเนียนอย่างเดียวเจ้าอ่ะ หืม เนียนอย่างเดียวเลย อะไรนอนให้แม่แปรงขนเหรอ เหรอ นอนให้แม่แปรงขนเหรอแม่แปรงนะ แม่แปรงขนนะ แม่แปรงขนนะแม่แปรงแม่หวีขนให้นะอ่ะ อ่ะขอหวีขนนะขอหวีขนนะขอหวีขนหน่อยจะลุกไปไหนล่ะ เร็วเร็วขอหวีขนหน่อย ขอหวีผมนะ ได้ปะ อ่ะ อ่ะไหนไหนดูดิ นอนให้หวีขนละ นอนให้หวีขนละ ฮะเอาลุกสิ ลุก เอาไปรอไปรอที่นอนไปรอที่นอนเลยไปรอเลย ไปรอตรงนู้นเลยไปรอตรงนู้นเลย นั่นแหละรออยู่ตรงนั้นแหละรออยู่ตรงนั้นแหละ ไปรอที่เบาะหนูสิ ทำไมเอาขนมเป็นประกันเอาหยิบไป หยิบไปกลัวไม่ได้ อ่ะหยิบไป ไปเลย หยิบไปเลยกลัวไม่ได้กลัวไม่ได้ อ่ะมา เอามา นั่งลงสวัสดีงามๆ <laughs> รู้จักด้วยสวัสดีงามๆ ดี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 อ้าวหนึ่งดอก อ้าวสองดอกไปพอ ไปพอ โอ้โห อ่ะเข้าที่นอนนะอ่ะเสร็จแล้วเข้าที่นอนค่ะเข้าที่นอนค่ะกินน้ำก็กินค่ะดีค่ะกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆแม่ชอบ เดี๋ยวรอเช็ดปากให้ อ่ะกินเสร็จหรือยัง กินเสร็จหรือยังกินน้ำหรือว่าเอาน้ำจุ่มวะ ฮะไหน กินน้ำหรือเอาน้ำจุ่มเอาปากไปจุ่มน้ำเนี่ยฮะ ไปเข้าที่นอนป๊ารอแล้วไป ไปนอนเลยเข้าที่ไปอ่ะ คันอีก ไปนอนได้ เออนอนตรงไหน หมดเวลา เข้าใจไหมคะต้องนอนแล้วค่ะ รู้เปล่า <laughs> นอนนอนนอนไปไปนอนได้แล้วโอเค